มีดบาดมือได้เลือดจนได้อะค่ะ นะ นี่ค่ะ บาดลึกด้วยนะคะ โอ้ย เจ็บ มะละกอไม่อร่อยเลย วันนี้ เจ็บมาก เฉือนเกือบ เกือบลึกถึงเล็บอะค่ะ นะ <laughs> ยังหัวเราะได้ค่ะ ไกลหัวใจ เอาเลือดชั่วออกซะบ้างก็ดี <laughs> แก่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าทุกขลาภนะ ก่อนจะถึงวันเกิดมันต้องมีอะไรนะ ถ้าเราไม่ออกไปข้างนอกนะ โดน อุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ย เราอยู่ในบ้านนะ เรายังอุตส่าห์มีด ทั้งที่พี่เป็นคนที่เคยระวัง ระวังมากๆ เรื่องมีดเนี่ยนะคะ ถ้าจะใช้หั่นหรือทำอะไร วันนี้เสียที่ว่าเราไม่ได้หั่นกับเขียงนะคะ เราปอก เราหั่นกับมือ มันก็เลยพลาด นะ ลึกเหมือนกันค่ะ เสียดเลยนะ แบบเสียวซ่านเลย เสียวเสียดเลยนะ นี่ค่ะ หยดที่มะละกอเลยมะละกอเลยไม่อร่อยเลย ไม่เอาละ เสียศูนย์แล้ววันนี้ค่ะ มะละกอลูกนี้ต้องทิ้งค่ะ นะคะ ไม่กินแล้วค่ะ เสียเลิก นะ มะละกอแบบนี้ เสียเลิกค่ะ เสียเลิกเสียชัยนะคะ ไม่กินค่ะ ทิ้งไปเลย เบตาดีนก็ไม่มีด้วยวันนี้ จะไปตลาดหรือก็ฝนตก เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเอา อะไรแต้มๆเอา ยางมะละกอนี่แหละ อืม นี่ค่ะ โอ้ย สมัยเด็กๆนะคะ เวลาเดินเล่นกับเพื่อนฝูงหกล้มหกลุกนะคะ โอ้ย ปัดปัดถลอกตรงนั้นตรงนี้ทั้งที่โอ้โหเลือดไหลเลือดซึมเนี่ยนะ พร้อมทั้งไอ้ที่ไอ้อะไรอะน้ำที่ขาวๆอะนะ ออกมาบนกับเลือดเนี่ย โอ้ปัดปัดเชื่อไหม เอาขี้ฝุ่นแถวๆนั้นน่ะ เอามาทาทาลูบลูบไล้ๆไปแล้วก็วิ่งเล่นต่อ นั่นคือสมัยเด็กนะคะ คือไม่รู้จักเจ็บอะค่ะ มีแต่ความสนุก เล่นกับเพื่อนๆหกล้มหกลุกนะ อันนี้เอายางมะละกอปิดนะคะเนี่ยนะ เอ้ย ห้ามเลือดได้ว่ะ อืม ห้ามเลือดได้ด้วยนะ เนี่ยค่ะ หยุดเลย นิดหน่อยนะคะ เออ เมื่อกี้เนี่ยนะ หยดติ๋งๆเลย อืม ไม่เป็นไรค่ะ ไกลหัวใจ เราก็ไม่คิดว่ามันจะบาดนะ มันบาดแรงด้วยนะ มันดังจึ๊กเลยนะ มันเสียดอย่างนี้เลย นะ เดี๋ยวจะแหกดูดูสิ แหวกดู อุ้ยแหวกไม่ได้เจ็บ โหลึกมากเลย ว้าวว้าวลึกมาก อย่างมะละกอนี่แหละห้ามดี ไม่มีเบตาดีนน่ะมันหมดพอดีเลย หมดแล้วเราก็ไม่ได้นึกถึงว่าเราจะซื้อเอาไว้นะคะ เบตาดีนนะคะ ไม่เป็นไร อืม ไกลหัวใจ มีดบาดมือเป็นของธรรมชาติ เล่นกับมีด มีดก็ต้องบาดมือ เล่นกับรถ รถก็ต้องล้มนะ เล่นกับปืน ปืนก็ลั่น อ่า เล่นในของมีคมเนี่ยนะ มันจะต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ไม่ช้าก็เร็ว แต่วันนี้รู้สึกดีแล้วล่ะนะ ดีละที่มันเลือดแบบนี้ออกมาเสียบ้างนะ เลือดที่มันไม่ดีอะนะ เอาออกมาเสียบ้าง มันจะได้โชคดีนะฮะ รับ รับความโชคดี รับโชคนะคะ นะ ตามที่ว่าโบราณเขาว่านะ ก่อนจะถึงวันเกิดนะนะ หกล้มหกลุกก่อนแหละดีนะ อืม ฟาดเคราะห์ไปนะคะ ฟาดเคราะห์ไป หกล้มหกลุก เออ ไม่เป็นไรค่ะ เอาแค่นี้นะคะ หายแล้ว อืม ชีวิตหายแล้วล่ะนะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆนะ สวัสดีค่ะ